ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเกาะยาว ขอนำเสนอ การจัดกิจกรรมพัฒนาทักษะชีวิตผู้สูงอายุใน 4 มิติ เพื่อส่งเสริมให้กลุ่มเป้าหมายผู้สูงอายุได้เรียนรู้เกี่ยวกับการพัฒนาทักษะชีวิตของตนใน 4 มิติดังนี้ ด้านที่ 1 มิติสุขภาพ เพื่อให้ผู้สูงอายุมีความรู้ ความเข้าใจ และทักษะในการชะลอความเสื่อมภายในร่างกายของตน การคงสมรรถนะทางด้านความจำ การมีสุขภาพจิตที่ดี ห่างไกลจากภาวะซึมเศร้า การมีสุขภาวะและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ด้านที่ 2 มิติสังคม เพื่อให้ผู้สูงอายุมีความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ของตน การเข้าถึงบริการภาครัฐ กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับผู้สูงอายุ การสร้างปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับคนในครอบครัวและสังคม รวมถึงการสร้างเครือข่ายผู้สูงอายุ การถ่ายทอดภูมิปัญญา และการเป็นจิตอาสา ด้านที่ 3 มิติเศรษฐกิจ เพื่อให้ผู้สูงอายุมีความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับการวางแผนทางการเงิน การออม ในรูปแบบต่างๆ การจ้างงานสำหรับผู้สูงอายุ และเห็นช่องทางในการประกอบอาชีพ หรือต่อยอดอาชีพเดิมเพิ่มรายได้ ด้านที่ 4 มิติสภาพแวดล้อม เพื่อให้ผู้สูงอายุมีความรู้ ความเข้าใจในการจัดสภาพแวดล้อมภายในที่พักอาศัย และการปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมภายนอกที่เอื้อต่อการดำเนินชีวิต การเปลี่ยนแปลงทางด้านเทคโนโลยีที่มีผลต่อผู้สูงอายุ รวมถึงรู้เท่าทันและสามารถใช้เทคโนโลยีในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสมและปลอดภัย
สวัสดีค่ะ ชื่อจริญญาสันทวานะคะ วันนี้ก็รับทำหน้าที่เป็นวิทยากรโครงการส่งเสริมสุขภาพกาย สุขภาพจิตผู้สูงอายุ ป้องกันโรคภาวะซึมเศร้าในผู้สูงอายุค่ะ วันนี้ก็ทำหน้าที่มาให้ความรู้และก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับผู้สูงอายุในชุมชนนะคะ ก็มีกิจกรรมออกกำลังกาย การดูแลฝึกสมาธิ และการปฏิบัติตัวเบื้องต้นเพื่อลดอาการภาวะซึมเศร้าในผู้สูงอายุค่ะ แล้วก็มีการทำสบู่สมุนไพรค่ะ ซึ่งได้ทำร่วมกับโครงการของกศน.ตำบลเกาะยาวใหญ่ค่ะ
ในปีงบประมาณ 2565 นี้ กศน.อำเภอเกาะยาว ได้จัดกิจกรรม การทำข้าวยำ ขนมจีน สบู่สูตรมะขามผสมลิ้นทะเล การทำยาดมสมุนไพร
ทั้งนี้เพื่อเตรียมความพร้อมรองรับสังคมสูงวัยคนไทยอายุยืน เพื่อสร้างหลักประกันการดำรงชีวิตให้แก่ประชาชนในพื้นที่อำเภอเกาะยาวอย่างเสมอภาค เท่าเทียม ทั่วถึง สร้างความเป็นธรรม ลดความเหลื่อมล้ำระหว่างบุคคลในกลุ่มต่างๆ